สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่จะมาทำเมนูที่เขากำลังฮิตอยู่ช็อกโกแลตดูไบชื่อก็บอกแล้วมันคงมาจากดูไบแหละนะแม่ก็ไม่รู้ว่า original จากไหนแต่ว่าเขาเรียกกันว่าช็อกโกแลตดูไบก็เดาเอาว่าน่าจะมีคนไปเที่ยวดูไบแล้วก็เขาขายอันนี้ที่ดูไบหรือเปล่าแล้วก็ซื้อมากินกันแล้วก็แม่ไปดูเนี่ยจะสั่งใน Shopee มาทดลองกินแพงมากเลยบาร์แบบมันจะมีสี่รสหรืออะไรไม่รู้นะแต่ว่ารสที่ฮิตๆก็คือ pistachio ใช่ไหมมันเป็นพันเลย1,700หรืออะไรเนี่ยแหละมีร้านไทยอ่ะมาทำขายชื่อละชื่อมีเขามาขายที่พารากอนด้วยคิวยาวพอๆกับเค้กเนเน่เลยคือร้านอยู่ใกล้ๆกันไง คิวยาวปีดเลยอ่ะทีเนี้ย
ไม่ง้อทำเอง
ทำเองไม่ไปพารากอน <laughs> ยิ่งกว่าเค้กเนเน่อีกนะ มัน10 โมงใช่ไหม10 โมงครึ่งหมดแต่เค้กเนเน่นี่คือยังแบบตอนนั้นเราไปแบบ11 โมงกว่าเที่ยงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ที่ไปซื้อที่ร้านจะพันเป็นพันเลยใช่ไหม แต่วัตถุดิบแม่ซื้อมาเนี่ย
ซื้อวัตถุดิบ ฟ้าได้ใหญ่เลยอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่ละ300กว่า
เส้น knafah อันนี้สำคัญมากจะเป็นตัวไส้มันที่มันแบบที่เห็นว่าเป็นเส้นเหมือนกับกรอบแล้วเคลือบ pistachio อ่ะมันคือเส้น knafah เป็นเส้นที่ไว้เขาทำขนมแบบพวกแถวตะวันออกกลางอันนี้มันเป็นของแบบร้าน Turkish chef อะไรเลยไม่รู้นะเป็นเชฟตุรกีเลยนะเขาทำเป็นแป้งที่ทำเป็นเส้นๆแบบนี้บางคนเนี่ยเขาบอกว่าจะใช้พวกเส้นหมี่ไวๆหรือเส้นหมี่ขาวแทนได้ไหมมันไม่ได้นะมันต้องเป็นเส้น knafah แบบนี้วิ มีมดวิ่งมามันอยู่ในนี้เปล่าไม่ใช่อ่ะเนี่ย แบบนี้ เป็นเส้นแบบนี้
มันก็ จืดๆเลยอ่ะ
มันจืดๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เอาไปคลุกกับมันก็คือเนยใช่ไหมทีนี้ตอนนี้สั่งเซเว่นอยู่เดี๋ยวมา <laughs> แล้วก็เนยเค็มนะแล้วก็อันเนี้ยมันเรียกว่าเป็น pistachio butter ก็คือเหมือนเนยถั่ว peanut butter แต่อันเนี้ยแทนที่มันจะเป็น peanut มันเป็น pistachio แต่บางคนเนี่ยเขาก็ใช้อันนี้แต่ว่าแม่ไปดูอีกทีนึงอ่ะบางคนเขาจะใช้คำว่า pistachio sauce หรือ pistachio spread อ่ะซึ่งอันนั้นอ่ะมันจะเหมือนกับหวานอ่ะมันจะหวานเพราะว่ามันจะใส่ความหวานลงไปแต่อันเนี้ยมันเป็นถั่วล้วนอ่ะไม่หวานเลยไม่มีความหวานอยู่เลยแล้วก็ซื้อถั่วมาด้วยกะว่าเดี๋ยวเอามา ผสมโรยๆอะไรอย่างนี้
คือของเจ้าขายไม่มีถั่วแบบนี้ใช่ไหม
ไม่มีมั้งเส้น knafah เนี่ยนะซื้อมาครึ่งกิโล350 บาทใช่ป่ะช็อกโกแลตเนี่ยอันนี้ทดลองทำไปแล้วไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนแรกมันเยอะกว่านี้มัน500 กรัม500เท่าไหร่นะ570 บาทแต่อันนี้ซื้อมานานแล้วจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่มีช็อกโกแลต2ชนิดในบ้านเราเนยถั่ว <gasps> แค่นี้เลยเหรอ450
ฮะ
450พี่เจ้าจี ตอนซื้อจะไปไม่คิดเนี่ย
ขวดนึงเหรอ
แล้วก็ถั่วเนี่ย pistachio 250ตายแล้วทำไมซื้อแพงเนี่ย สรุปสั่งมากินดีกว่าใช่ไหมอร่อยด้วยใช่ไหม จะเริ่มทำนะคะก็คือมันจะต้องมีแม่พิมพ์ด้วยแต่ทีเนี้ยส่วนใหญ่อะมันจะเป็นบาร์ใช่ไหมเป็นบาร์มันก็จะเป็นแม่พิมพ์แบบเป็นเหมือนช็อกโกแลตบาร์อย่างเงี้ยแต่เราไม่มีค่ะเราก็เลยแบบกะว่าเดี๋ยวเอาแม่พิมพ์อันเนี้ยน่าจะได้แม่พิมพ์เรามีมากมายมันเป็นพวกแม่พิมพ์วุ้นก็น่าจะเป็นแบบอย่างเงี้ยน่าจะพอได้นะคะเราใส่นี้หมดเลยนะอันนี้เป็นช็อกโกแลต ยี่ห้อชื่อว่าคาริบอสอะไรไม่รู้อะส่วนอันเนี้ยยี่ห้อ วาโรนาครึ่งอันนี้พอนะ โอเคประมาณนี้เนาะน้อยไปไหม โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปตั้งไฟเลยค่ะตั้งน้ำนะคะให้มันเดือดเลยแล้วเดี๋ยวมันก็จะร้อนค่อยๆ melt ละลายละลายไปเรื่อยๆ ต่อไปนะคะตัวไส้อ่ะตัว แป้ง knafah ที่เป็นเส้นๆเนี่ยมันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมาเป็นปั้นแล้วก็เป็นเส้นยาวๆแบบเนี้ยเขาบอกว่าต้องเอามาตัดให้มันเป็นท่อนเล็กๆก่อน เดี๋ยวนี้บางคนเนี่ยเขาว่าหั่นบนเขียงใช่ป่ะแต่เราจะใช้วิธีตัดเอาแบบนี้เฮ้ยเราตัดงี้งี้เลยก็ได้เนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้ไม่ได้ มันเดียว มันไม่มีแรงพอมันหนามันจะตัดไม่ได้ เราตัดแบบนี้อ่ะเนี่ยตัดเป็นสั้นๆเล็กๆอย่างนี้คือว่าช็อกโกแลตดูไบเนี่ยนะคะจะเป็นช็อกโกแลตที่แบบเขาเรียกว่าอะไรข้างในอ่ะมันจะโปร่งมันจะมีไส้ใช่ไหมเราก็จะเอาตัวเส้น knafah เนี่ยไปผัดกับเนยแล้วก็ใส่ pistachio butter อย่างเงี้ยลงไปคลุกๆใช่ไหมแม่พิมพ์เนี่ยเดี๋ยวเราใส่ช็อกโกแลตแล้วไม่ได้ใส่เต็มนะคว่ำมันทิ้งแล้วก็ให้มันเคลือบเป็นกรอบไว้อะเสร็จแล้วพอช็อกโกแลตแข็งเราก็จะไส้ที่ผัดไว้ใส่ลงไป แล้วก็ปิดด้วยช็อกโกแลตอีกทีฉะนั้นผลสำเร็จออกมาก็จะเป็นช็อกโกแลตที่มันมีไส้เป็น knafah pistachio อันนี้เราทดลองทำไปรอบนึงแล้วป๊าบอกว่าไม่มีทางอร่อยแม่ไม่มีทางอร่อยเด็ดขาดเพราะว่าส่วนผสมแต่ละอย่างมันไม่อร่อยป๊าชิมอันนี้แล้วก็ไม่อร่อยป๊าชิมอันนี้แล้วก็ไม่อร่อยใช่ป่ะแล้วตัวช็อกโกแลตอ่ะเราใช้เป็น dark choc มันก็ค่อนข้างขมอ่ะ ไม่มีอะไรอร่อยนะแป้งแบบไม่มีทางอ่ะปรากฏว่า อร่อยไหม บอกมาเลยอร่อยเฉย
อร่อย แปลกมาก
ฮะ
แปลก
แปลกมากคือตั้งแต่ชิมไส้ยังไม่ได้ใส่ลงไปในช็อกโกแลตอ่ะคือพอเอาไส้อ่ะเอาตัวแป้ง knafah ไปผัดกับเนยแล้วใส่ซอสอ่ะอร่อยเฉยเลยแล้วพอแป้งอันเนี้ยพอมันไปผัดกับเนยอ่ะมันจะกรอบ เฉยเลยอ่ะแล้วก็แบบเฮ้ยแปลกดีเนาะอร่อย แล้วถ้าเกิดใครอยากกินหวานนะแม่ขอแนะนำว่าอย่าใช้ช็อกโกแลต dark ใช่ไหมหรือว่าไส้เนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นซื้อเป็นพวก pistachio spread ที่มันหวานหวานน่ะจะดีกว่าอันนี้มันจะจืดแต่ว่ามันอร่อยจริงๆนะมันจะแบบมันๆแบบไม่รู้บอกไม่ถูกอะกรอบๆมันๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอดูช็อกโกแลตเราก่อนนะอ่ะหลังจากที่ตุ๋นมาระยะหนึ่งมันก็จะละลายหมดแล้วนะคะอย่างนี้ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาใส่แม่พิมพ์ ซึ่งแม่พิมพ์ของเราเปลี่ยนไปนะคะ ทีแรกที่บอกว่าจะใช้แบบนี้ใช่ไหม ดูๆแล้วอาจจะไม่ work ก็เลยไปขออีไก่ไปถามว่าเขามีแม่พิมพ์อะไรบ้าง แล้วเผอิญเขามีรูปหัวใจ ก็เลยบอกเอาหัวใจละกันสวยดี นี่นะมันจะเป็นแปรงแบบนี้ ทาลงไปเลยนะคะ ป๊าบอกว่าอย่าหนามาก ไม่งั้นเนี่ยคราวที่แล้วแม่ทำอ่ะที่ทดลองอ่ะมันหนาเกินใช่ป่ะ พอมันหนาเกินปุ๊บน่ะมันก็จะแบบหนาแล้วกัดยากแข็งแบบ ไม่กรอบกรอบอ่ะ เปลือกมันต้องกรอบๆหน่อยใช่ไหม เดี๋ยวนะเอาประมาณไหนดี คราวที่แล้วเราใช้แม่พิมพ์ปลาน้อยนะ ซึ่งมันไม่ดีเพราะว่ามันใส่ไส้ได้น้อยมาก มันอันเล็กนิดเดียวนี่กัน อย่างนี้ได้ปะอย่างนี้นะ โอเคปะตรงนี้หนาไปเนาะ
อืม
โอเคปะเดี๋ยว เอาออกมาอุ้ยขอโทษ <laughs> เอาออกเยอะเกิน เราต้องเกลี่ยให้มันแบบว่าอย่าบางเกินด้วยไม่งั้นมันจะแตกเนาะอันนี้นะคะก็ทาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อน แล้วก็เราจะระหว่างนั้นเราจะไปทำไส้ พอทำไส้เสร็จเนี่ยคาดว่าจะแข็งพอดี ปิดได้ไหมอะ ต่อไปเราจะทำการพัดไส้ ก็คือเอาเส้น knafah ที่ทำเป็นหั่นเป็นสั้นๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นี่เนยเค็ม เราก็จะมาผัดด้วยกัน
เลยไปอ่ะ
ใส่เนยนะคะ
เนยต้องเยอะใช่ไหมที่แม่บอก
ใช่เราเห็นในคลิปอ่ะเขาใส่เยอะๆเลย
อันนี้เยอะมากนะเนี่ย
รอบที่เราทดลองทำอ่ะเราใส่น้อยเรารู้สึกว่ามันแห้งไปเขาต้องแบบชุ่มๆแบบเนี่ยโอ้โหแต่ว่ามันเยอะโอ้แต่ว่าเส้นเราก็เยอะอยู่นะใช่ป่ะ
อันเนี้ยเคยถ่ายเขาแล้ว Amazing มากเดี๋ยวมันจะกรอบเฉย
คือเส้นเนี่ยที่เห็นนิ่มๆอ่ะพอผัดกับเนยไปเรื่อยๆอ่ะสักพักมันจะแบบกรอบหอมมากเลยค่ะ
เหมือนมีกรอบ
เหมือนมีกรอบใช่ แต่รสชาติไม่เหมือนนะ เราคลุกไหมมันจะหกไหมเส้นอ่ะ นั่นหกออกไปแล้ว แต่มันก็เหมือนเนยไม่เยอะเท่าไหร่ป่ะเยอะป่ะอ๋อมันยังละลายไม่หมดใช่ไหม เป็นก้อนเลย นี่ผัดมาเรื่อยๆแล้วนะคะพอผัดมา
มันจะเริ่มร่อนนะฮะ
เริ่มร่อนคืออะไรป๊าป๊า
จะกรอบแล้ว
อันนี้มันร่อนแล้วแปลว่ามันกรอบแล้วมันเหมือนมีเสียงความกรอบออกมานะกรอบกรอบกรอบใช่ไหม
อืม
วิมันผัดแล้วสีสวยกว่าคราวที่แล้วป่ะคราวที่แล้ว
เนยเยอะคราวที่แล้ว
คราวที่แล้วใส่เนยน้อยแล้วสีมันก็แบบซีดๆตุ่นๆอันนี้สีดูน่ากินเชียว
แต่ นายต้องไฟน้อยให้ไฟเบาๆหน่อยนะแบบเนี้ย
ไฟเบาๆเหรอ
มันจะไหม้ได้
อ๋อไม่งั้นจะไหม้นะคะ กรอบชิมนะ อร่อยเห็นไหมเห็นไหม ป้าชิมป้าชิมอร่อยกว่าคราวที่แล้วอีกอ่ะ
เนยมันเยอะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
กรอบมาก กรอบหอม
กรอบชาอร่อยหอมเนย
คือมันกินแบบนี้ได้เลยนะ
ใช่กินแบบนี้ได้เลยอร่อยเลยอ่ะต่อไปเนี่ยเราจะทำการเอา pistachio butter คลุกนะคะซึ่ง ในเนี้ยมันจะมีเม็ด pistachio อยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะเห็นไหม เฮ้ยมีอยู่แล้วตอนแรกนึกว่าไม่มีเอามีอยู่เสร็จแล้วเราก็ใส่ไปคราวที่แล้วเราใส่น้อยคราวนี้เราต้องใส่เยอะเลย
ไม่มีสูตรเนาะ
เขาก็บอกว่าใส่ไปอะค่ะ <laughs> ใส่คลุกให้มันไม่มีบอกว่ากี่ไอ้นั่นกี่ไอ้นี่เยอะไปไหมอะ ฮะเยอะไปไหมเอาเลอะหมดเลยเอาเท่านี้ก่อนนะ
เราก็ใส่ให้หมดไปเลย
จริงเหรอแล้วถ้าเกิด
ก็เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้อะฮะ
จริงเหรอแล้วถ้ามันเยอะเกินอะเราก็ไปผัดเส้นมาใส่เพิ่มเงี้ยอ๋อ อ่ะแค่นี้แหละ แล้วก็คลุกให้ทั่ว ทีนี้เนี่ยสีมันอะไม่ค่อยสวยมันจะเรียกว่าสีอะไรอะเขียวขี้ม้าเหรอแต่ถ้าเป็น pistachio ที่เป็น spread อะอันนั้นมันจะสีเขียวแบบ เขียวเขียวแบบเนี้ย มันก็จะสวยไง แต่เราว่าอันนี้กินแล้ว healthy นะเพราะว่า pistachio ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าไม่มีน้ำตาลเลย pistachio ล้วนเป็นแบบคีโตอ่ะแล้วก็ตัวช็อกโกแลตก็เป็น dark choc dark choc นี่เขาบอกมีประโยชน์ใช่ไหม
อืม
อันแบบที่แบบเนี้ยที่เราซื้อมามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะ64ส่วนอันเก่าที่เรามีอ่ะมัน 57.9% ก็คือฉะนั้นผสมกันแล้วก็น่าจะประมาณ 60% แหละเนาะ เฮ้ยปาพูดจริงด้วยอ่ะแบบแค่นี้มันน้อยไปอ่ะ
อืม
มันแบบ
ใส่ไปหมดขวดเลย
เนี่ยต้องใส่หมดแน่ๆเลยเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ควักมาให้หมดเหลืออีกแค่นิดเดียวเองเนี่ย มันต้องเยอะ
เพราะว่าถ้าเขาขาย1,000 กว่าบาทก็ไม่แพงแล้วที่แม่วัตถุดิบที่แม่เนี่ยก็
ๆใช่ คือเหมือนวัตถุดิบมันแพง
เกือบ 2,000แล้วนะแม่ทำมา
วัตถุดิบเขาแพงไงจะคิดว่าแบบ pistachio มันมีมากแถวแถวตะวันออกกลางป่ะป๊าเพราะว่าตอนที่เราไปเที่ยวตุรกีอ่ะ
ใช่ใช่
ขนมที่ตุรกีอ่ะก็ทำมาจาก pistachio เยอะมากเลยเนาะมันก็มี pistachio ขายมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีขนมชื่อว่า Turkish Delight อ่ะของตุรกีอ่ะมันก็จะใส่ pistachio โรยผง pistachio แล้วก็มีขนมหวานที่แบบหวานไส้ขาดเลยอ่ะหวานหวานแบบหวานหวานหวานกว่าพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองบ้านเราอีกเนาะหวานมากชื่อว่า baklava อันนั้นเนี่ยโอ้โหหวานแบบก็เป็น pistachio เหมือนกัน บางคนบอกว่าอะไรรู้ว่าเหมือนขี้วัว <laughs> เหมือนไหมอ่ะ
อืมเหมือน
<laughs> คุณคนบอกว่าเหมือนขี้วัว อร่อยนะ มัน กรอบๆเนยๆแล้วก็หอมถั่ว pistachio มาก นี่อุ้ยช็อกโกแลตเราแข็งแล้วนะ เราใส่เท่าไหร่ดีอะ วันนั้นเราใส่ป๊าบอกว่าน้อยไปใช่ป่ะ
ตัวแม่จะโรยถั่วปะเนี่ย
กะว่าจะเอาทอด pistachio ปั่นแล้วโรยแต่ว่ามันต้องโรยด้านหน้าจะทำไงอะ
งั้นเดี๋ยวมันผิดสูตรไม่ต้องนั่นนะ
อย่าไปโรยเลยเนาะอ่ะ ยังไงดีอะเนี่ยให้ทั่วอย่างเงี้ยถ้าไม่พอดีก็เดี๋ยวอันหลังๆอะ เอาเป็นแบบช็อกโกแลตกับถั่วเนี่ยที่ซื้อมาใส่ เนี่ยมันกรอบกรุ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 บเลยอะ คนที่เคยกินช็อกโกแลตดูไบที่มาจากดูไบจริงๆหรือว่าที่ร้านที่เขาทำขายอะ ช่วยมาเม้นบอกด้วยได้ไหมคะว่า มันตัวไส้นะตัวช็อกโกแลตไม่สงสัยหรอกมันก็น่าจะเหมือนกันแหละดูกรอบๆแต่ว่าตัวไส้เขาหวานไหมหวานมากแค่ไหน
แต่ปาคิดว่าหวานเพราะว่าขนมพวกของตุรกีอย่างเงี้ยดูไบมันก็ใกล้เคียงตุรกีมันแข่งกัน
เออ ใช่มันแค่ก็ตะวันออกกลางอะมัน
น่าจะหวานหวานเขาไว้กินกับชาไง
ไว้กินกับชาตุรกีกาแฟ
มันเหมือนกับ
อะไรอย่างงี้
มากะลองกินกับชาอย่างเงี้ยมากะลองก็หวาน
หวาน
ไส้ขาดเหมือนกันอันนี้ก็หวาน
เหมือนขนมญี่ปุ่นที่กินกับชาเขียวอะพวกไอ้ อะไรไดฟุกุหรืออะไรพวกมันก็จะหวานใช่ไหม
อืม
จริงขนมตุรกีหวานแบบหวานทุกอย่างอะที่รู้เพราะว่า มี2คืนสุดท้ายที่ไปตุรกีพี่ไปทัวร์ใช่ไหมแล้วก็ไปนอนโรงแรมแล้วเขาโรงแรมนั้นนะเขามีบุฟเฟ่แล้วเขามีลายของหวานแบบอลังการอะ ของทุกอย่างก็ลองตักมาชิมอย่างละชิ้นไงทุกอันแบบรสชาติหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะบางอันก็เป็นทรงรีบางอันเป็นทรงแบนทรงอะไรแต่ทุกอันรสชาติคล้ายกันหมดเลยก็คือจะหวานไส้ขาดแล้วแบบ ถั่ว pistachio pistachio หน่อยอะ
ก็คือทั้งหมดก็เป็นแต่แป้งผสมถั่วแล้วก็หวานหวานไส้หวานหวานแล้วก็ตัวแป้งเนี่ยจะแช่อยู่ในน้ำเชื่อมนะ
จะ น้ำเชื่อม แช่ในน้ำเชื่อมเคยไปดูคลิปที่เขาไปดูเบื้องหลังการทำ baklava เห็นแล้วช็อกเลยก็คือว่ามันจะทำแป้งเป็นชั้นๆแล้วห่อถั่ว pistachio ใช่ป่ะแล้วเอาน้ำเชื่อมเดือดๆราดราดราดแช่ราดแช่คือให้มันซึมลงไปในไอ้ขนมให้ได้อย่างนี้เลยอ่ะใส่ไส้แล้วนะคะเราก็จะทำการเอาช็อกโกแลตเนี่ยที่ตุ๋นที่ยังเหลืออยู่เนี่ยปิด ทั้งหมดแล้วก็ไปเข้าตู้เย็นพอมันแข็งแกะออกมามันก็จะเป็นชิ้นแล้วก็หักมาตรงกลางก็จะเป็นไส้กรุบกรอบของ knafah ผสมกับ pistachio นะคะ อันนี้เราก็เอาไม้พายนี้พายปาดไปเลยนะ ดีไหมอ๋อคราวที่เราจะใช้ช้อนแป๊บนึงนะ
อย่าหนาอย่าหนา
อย่าหนาอย่าหนาแจะแจะแจะเอาอย่างนี้ค่ะอย่างเงี้ย จึ๊กจึ๊กจึ๊ก โอ้โอ้ ได้ยัง เนาะโอเค จริงๆใช้ช้อนจะสะดวกกว่านะป๊าป๊าเนี่ย สะดวกกว่าไอตัวไม้พายอ่ะเดี๋ยวเอาช้อนดีกว่า 100มันจะแบบมันแข็งว่าไง ต้องอุดรูให้หมดนะไม่งั้นมันจะเอาช็อกโกแลตปิดเรียบร้อยเราจะเอาไปเข้าตู้เย็นนะคะทุเรศมากเลยปะดูดิบางอันก็ยุบลงไปบางอันก็ปูดขึ้นมา ไม่มีความเป็นมาตรฐานเลย ส่วนช็อกโกแลตที่เหลือเมื่อกี้ตุ๋นแล้วมันเหลือใช่ป่ะแล้วมันก็มีถั่ว pistachio อยู่ที่ซื้อมาเป็นเม็ดๆน่ะที่ตอนแรกว่าจะใส่ลงไปใน knafah ใช่ป่ะแต่ปรากฏว่าในอันเนี้ยเขาใส่มาอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้ใส่เราก็เลยเอาไอ้ pistachio นั้นน่ะมาคลุกกับช็อกโกแลตที่เหลือเลยแล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นช็อกโกแลตถั่วจริงๆเราเคยทำแบบนี้แล้วแต่เราใส่แมคคาเดเมียกับใส่อัลมอนด์ใช่ไหมแล้วเราก็จะทำเป็นก้อนแบบนี้ แล้วก็ไปแช่เย็นปุ๊บมันก็จะเป็นก้อนๆปะเอาก้อนเล็กๆใช่ป่ะ
อืม
แบบนี้
อาจจะอร่อยกว่าไอ้นี่ก็ได้นะ
อาจจะอะไรก็ช็อกโกแลตดูไบ <laughs> เหรอ
อืม
จริงแบบนี้ถ้าเป็นอัลมอนด์นะแล้วเขาขายกันตามเบเกอรี่ของโรงแรมหรือร้าน ช็อกโกแลตอ่ะละ25 40อะไรอย่างนี้เลย
กินร้านนี้นะ
ใช่ ทำง่ายด้วยนะแค่เอาช็อกโกแลตมา melt ใช่ป่ะเราอยากกิน milk chocolate หรือจะ dark กี่เปอร์เซ็นต์ก็ไปซื้อมาเสร็จแล้วเราก็ถั่วมาคลุกๆๆแบบนี้ ทำเป็นก้อนๆแล้วก็เข้าตู้เย็นอ๋อไอที่เราเอามาลองนี่คืออะไรบอกด้วยเผื่อเขาเด็กๆถามว่าเอ๊ะคุณแม่เอาอะไรมาลอง มันคืออันเนี้ยมือเราเลอะเอาไปหยิบให้ดูหน่อย มันคือเป็นกระดาษอบ อะไรนะ baking paper แบบว่ากระดาษอบคุกกี้อะไรแบบเนี้ย
อืม คล้ายๆกระดาษไขนะ
ใช่ <laughs> แต่ไม่ใช่กระดาษไขนะก็ตามร้านเบเกอรี่แหละมีขายเพราะว่าเวลานั่นน่ะมันไม่ติดเพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยเราเคยทำแล้วก็กลัวมันติดก็เลยเอาตะแกรงที่เป็นซี่ๆมารองยิ่งติดหนักเลยเคลือบไปในตะแกรงคราวนี้ล้างยากหนักเลยอรุณสวัสดิ์ค่ะเช้าอีกวันหนึ่งแล้วก็คือว่าเมื่อวานเนี้ยเราทำช็อกโกแลตใช่ไหมแล้วเอาไปแช่ช่องแข็งเพราะว่าเราจะรีบให้มันแข็งแล้วก็รีบรีวิวแล้วก็ถ่ายให้จบแต่ปรากฏว่าเอาไปแช่ช่องแข็งแล้วลืมอาบน้ำนอนเลยตื่นมาตายแล้วจริงๆแล้วอ่ะควรจะแช่ช่องธรรมดาไม่ควรแช่ช่องแข็งนะคะ <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมดูเอ๊ะทำไมเอาเข้าช่องแข็งใช่ไหมจริงๆรีบปรากฏว่าป๊ามาดูแข็งมากก็เลยเมื่อเช้าอ่ะป๊าก็เลยย้ายมาไว้ช่องธรรมดาพักหนึ่งละอ่ะเดี๋ยวจะมาแกะกันนะคะช็อกโกแลตดูไบของเราอันนี้ถือว่าเราทำเป็นสูตรหวานน้อยสำหรับคนไม่อยากกินหวานแล้วกันนะ
มันเป็นเบาหวาน
เพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นเบาหวานอุ้ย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 เก๊กเก๊กอุ้ยทะลุ เพราะว่าบางจุดมันอาจจะบางไป
ไม่เป็นไร
อุ้ยแต่สวยอ่ะดูดิสวยไหม
อืม
ตึ๊บ อันนี้จะทะลุอีกไหมโอ้ยอันนี้ไม่ทะลุแค่เกือบๆอุ้ยแต่สวยอะดูดิ สวยไหม
แล้วแม่พิมพ์นี้ไก่ไปทำอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะก็ไปถามอีไก่อีไก่บอกว่าเออเนี่ยมีแม่พิมพ์ที่เป็นหัวใจ ยังไม่เคยใช้เลยเอาไหมให้ยืมอะไรเงี้ยอ่ะเอาสิก็ยืมมา อุ้ยกระเด็น
นี่ขายชิ้นละพันได้เลยนะ
โห เวอร์ทำไมอ่ะ
ก็วัตถุดิบมันแพง
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวนะอุ้ยสวยอ่ะดูดิ เดี๋ยวต้องชิมเป็นยังไงเพราะว่าคราวนี้ทำมันก็ไม่เหมือนคราวที่แล้วนะเพราะว่าคราวนี้ใช้สูตรเข้มข้นเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผัดไส้อ่ะไม่เหมือนคราวที่แล้วใส่ซอสเยอะกว่าเยอะเลย แต่แม่ไปดูนะคนอื่นเขาทำอ่ะเขาใส่ซอสชุ่มกว่าเราอีกอ่ะป๊าป๊า อุ้ยอันนี้แบบไอ้นี่อ่ะ บางมากเลยเห็น ไส้เห็นพุง ก็ที่เราบอกว่าเราเหลือแล้วทำช็อกโกแลต pistachio ที่เอาเม็ด pistachio ไปคลุกอ่ะน่าจะดีนะดูดิเอากินแล้วเหรอ
ป้ากินแล้วอร่อยมาก อืมแม่งกินเลย
ชิมนะ อืมอืมอร่อย อร่อยมาก
อร่อยแบบเต็มสิบเลยอะ
อืม ตอนที่ทำมาป๊าบอกว่ามันอาจจะไม่อร่อย
เพราะเราไม่เคยเห็นช็อกโกแลตที่เป็นถั่ว pistachio เม็ดๆแบบนี้นะ
อืมอร่อยมากมันหอม pistachio อ่ะไปเราจะมาชิมช็อกโกแลตดูไบ เอานี้เลยนะ เราต้องหักให้ดูก่อนป่ะ
อืมหักครึ่งอะ
หักได้ไหม อุ้ยนี่ เป็นไง
อืม
เหมือนไหม ไม่
ไม่เคยเห็นของจริง
จริงๆจริงๆไส้ต้องชุ่มฉ่ำกว่านี้
จริงเหรอ
น้ำเยิ้มกว่านี้ใช่ กินเลยนะ ข้างไหนก่อนดี
อ่ะ
อืม อร่อยนะ ดูดิแบบช็อกโกแลตข้างบนก็บางๆนะไม่หนา
อืม
แต่ช็อกโกแลตเรากินแล้วมือจะเลอะแบบนี้
อร่อยนะ
อืมอร่อย
แต่ว่าไอ้ช็อกโกแลตถั่วอร่อยกว่า
ใช่ช็อกโกแลตอร่อยกว่าไม่ต้องไปทำไส้ให้มันวุ่นวาย <laughs> เราทำช็อกโกแลตเนี้ยอร่อยมาก
แต่อันนี้อร่อยไหมก็อร่อยนะอร่อย
อันนี้ก็อร่อยเพราะว่ามันแปลกเลยอ่ะเส้นมันแบบได้ยินเสียงป่ะ
อืม
อืม
มันเป็นช็อกโกแลตที่ไม่เคยกินมาก่อนอ่ะ
เออไส้แบบนั้นไม่เคยกินแล้วไส้มันก็จะเป็นแบบ
เนี่ย
มันก็หอมแมคคาเดเมียด้วยนะใช่ป่ะ
pistachio
เออ pistachio พูดผิดไปหรออืม อร่อย อันนี้นะแนะนำ
อร่อยก็กินหมดกินได้เลยในคราวเดียว
เอออันนี้อร่อยเพราะว่าถ้าไม่อร่อยเราจะกินไม่หมดแต่นี้กินหมดแล้วเนี่ยอร่อยมากจริง ขอแนะนำนะคะก็คือมันทำง่ายมากเลยอ่ะเอาเนี่ย ถั่วอะไรก็ได้แล้วมาคลุกกับช็อกโกแลต
9.5
รสชาติ
คือถ้าเผื่อเพิ่มความเป็น pistachio มากกว่านี้
ไส้ใช่ไหม
อืมน่าจะดีกว่านี้
เราว่าไส้อ่ะต้องซอส pistachio ต้องเยิ้มกว่านี้เยอะเลยอ่ะ
เหรอ
อีกประมาณ3 เท่าอ่ะ
สามเท่าเลยเหรอ
เพราะว่าเราเห็นที่เขารีวิวอ่ะเขาหักออกมาไส้มันจะเยิ้มเลยอ่ะ
เดี๋ยวคนที่แม่ซื้อมา450นะ
อืม
สามเท่าเป็นพันนี่
ไม่รู้อ่ะ นั่นน่ะสิ แต่ว่าเขาอาจจะแบบ ไม่ได้ใช้ยี่ห้อนั้นที่เพียวๆนะมันจะเป็นยี่ห้อที่แบบ เป็นที่เราบอกอะว่ามันจะผสม white choc บางคนเขาแบบว่าเป็นยี่ห้อที่ผสม white choc แล้วมันจะหวานอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างนั้นมันก็จะหวานเกินใช่ป่ะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะลองทำตามกันได้ไม่ยากแม่ทำได้คุณก็ทำได้ใช่ไหม โอเคลากันไปก่อนบ๊ายบาย